กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอบ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งหรือว่ากดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญรุ่นดวงดีของหลวงปู่จื่อ พันธมุตโต วัดเขาตาเงาะอุดมพรอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับผม เหรียญรุ่นนี้สร้างในปีพ.ศ. 2558 นะครับผม ผ่านมาไม่กี่ปีแต่ว่าเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ มีความสวยงามนะครับผมแล้วก็ เหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนะฮะเป็นเหรียญที่อยู่ในชุดกรรมการนะครับผมด้านหลังจะ เรียบนะครับไม่มี ยันไม่มี แบบพิมพ์ด้านหลังนะครับผมคือเขาพิมพ์เพื่อจะ แจกให้กับคณะกรรมการนะครับผมส่วนด้านหน้าก็อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับผมภาพรายละเอียดในส่วนขยายเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ รูปลักษณ์ของเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับผมที่มีขนาดค่อนข้างที่ใหญ่ๆนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสูงสัก4 เซนน่าจะได้นะครับผมแล้วก็ตรงกลางเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่จื่อ พันธมุตโตในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผม ด้านบนก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับผมเขียนว่าดวงดีแล้วก็ด้านล่างเขียนว่าพระอาจารย์จื่อ พันธมุตโตนะครับ เหรียญถือได้ว่าเป็นเหรียญสวยอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมขยายภาพให้ชมนะครับผมเห็นรอยเหี่ยวย่น ต่างๆนะครับผมบนผิวหนังนะครับผม นะช่างเก็บรายละเอียดค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมเส้นเกศา ปรากฏเห็นเป็นเส้นๆเลยนะครับผม ในตานะครับผมนอกเหนือจากในตาดำ ที่เป็นขอบตาดำแล้วนะครับผมแล้วก็ ช่างแกะยังทำเป็นเม็ดตรงกลางอีกนะครับผมเพิ่มรายละเอียดเข้าไปอีก นะฮะ ดูรอยเหี่ยวย่นรอบดวงตานะครับผมแล้วก็ บริเวณมุมปาก รอบมุมปากนะครับผม ผิวหนังของหลวงปู่ในส่วนต่างๆก็ช่างเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆครับ ดูรายละเอียดบนริ้วจีวรครับผม ที่พื้นเหรียญก็จะเรียบนะครับผมปรากฏเป็นเส้นรัศมีโดยรอบนะครับผมเป็นเส้นรัศมีแบบละเอียดนะครับผมโดยรอบเลยนะครับผม ต่อไปในอนาคตนี่ถ้าเกิดมีของเก๊ทำเลียนแบบนะครับผม รายละเอียดพวกนี้นะครับผมจะช่วยในการพิจารณาได้อย่างมากเลยนะครับผม เหรียญ สวยงามครับผมอันนี้ เป็นเหรียญที่ไม่ได้เจาะ รูหูห่วงนะครับผมเนี่ยทำเป็นแบบตันๆเลยนะครับผม ด้านหลังก็อย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะฮะด้านหลังเรียบนะครับผม นี่ฮะจะตอกโค้ด จะตอกตัวเลขนะครับผมหมายเลข1นะครับผม9ตัวนะครับผมรอบเหรียญนะครับผมเป็น9รอบนะครับผมเป็นหมายเลข1นะครับผมแล้วก็ตัวโค้ดเป็นภาษาจีน ชื่อของหลวงปู่นะครับผมหลวงปู่จื่อ อันนี้เป็น serial number ก็คือเป็นหมายเลขที่44นะครับผม ในชุดกรรมการจะมีการต่อโค้ดตัวนี้ฮะเขียนคำว่ากรรมการเลยนะครับผม ผิวเหรียญในส่วนเรียบเนี่ยฮะลองขยายดูนะครับผม เนี่ยจะเห็นเป็นเหมือนกับ เส้นใย เต็มพื้นเหรียญเต็มพื้นเหรียญไปหมดนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็น เอกลักษณ์หนึ่งนะครับผม หลวงปู่จื่อนี่ท่านเป็นพระที่เปี่ยมไป ด้วยเมตตานะครับผมแล้วก็ เป็นพระป่าที่ไม่แตะต้องทรัพย์สินเงินทองเลยนะครับผมเป็นพระป่าที่เป็นศูนย์รวมใจชาว ชัยภูมิชาวหนองบัวระเวนะครับผมท่านเป็นผู้นำของชาวบ้านในการ สร้างเขื่อนแล้วก็อ่างเก็บน้ำนะครับผมถ้าใครเคยไปที่วัดของท่านฮะจะเห็นได้ว่าการขุดดินการถมดินนะฮะที่วัดของท่านนี่เรียกได้ว่ามหาศาลจริงๆนะครับผมถมขึ้นมาสูงกว่าระดับถนนแบบแทบจะเรียกได้ว่าเป็นภูเขาเลากานะครับผม ถ้า เป็นบารมีพระแบบโดยทั่วๆไปนะฮะคงไม่ขนาดนี้นะครับผมอันนี้ถือได้ว่าเป็นพระที่เปี่ยมล้นไปด้วยบารมีมีผู้คนศรัทธามากนะครับผมไม่ว่าจะดำริอะไรนี่ หลายๆอย่างเนี่ยเป็นไปด้วย ความอัศจรรย์นะครับผม ใครเคยไปกราบท่านเนี่ยฮะอย่างผมเคยไปประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับผมก็ได้ กราบได้มีโอกาสพบเจอองค์ท่านนะครับผมท่าน จะ ให้ รีบให้คนหาน้ำปานะนะครับผมเพื่อมารับแขกรับคนนะครับผมก่อนที่จะมีการพูดคุยเจรจาหรือว่า ปรารภสิ่งใดกันนะครับผมนี่ฮะก็เป็นอีกอริยสงฆ์องค์หนึ่งครับผมที่นำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ